มืดฟ้ามัวดิน ชาวบ้านแห่ขอพรท้าวเวสสุวรรณจุดธูปล้วงเซียมซียักษ์หาเลขเด็ด สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันหยุดยาวนะคะ ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะคะ เดินทางไปกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโณนะคะ องค์ทองเหลืองใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณนะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักเลยนะคะ โดยมีประชาชนจำนวนมากนะคะ เดินทางมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณโณนะคะ ที่วัดพังม่วงอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ไปกราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภนะคะ จุดประทัดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณวัดเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีการจุดธูปส่องหาเลขเด็ดเสี่ยงทายนะคะ ท่ามกลางแดดที่ร้อนจัดนะคะ แล้วก็ตัดกับลมหนาวนะคะ ขณะที่บริเวณถังเซียมซียักษ์นะคะ ก็มีประชาชนบางรายมาปรับใช้วิธีล้วงแทนแทนที่จะยกเขย่านะคะ เพราะมันมีน้ำหนักเยอะนะคะ ถังขนาดใหญ่นะคะ ก็ได้เลขเด็ดตามที่ต้องการไปแต่ละคนนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ก่อนที่จะถึงวันหยุดยาวนะคะ ด้านเจ้าแม่ใบ้หวยชื่อดังนะคะ เจ๊ฟองเบียร์นะคะ ก็ได้ไปแก้บนที่วัดพังม่วงเช่นเดียวกันนะคะ โดยเจ๊ฟองเบียร์นะคะได้ขนน้ำแดงนะคะ แล้วก็ไปจุดประทัดแก้บนนะคะ หลังจากเลขเธอแตกนะคะ เจ๊ฟองเบียร์ก็เลยขนน้ำแดงนะคะ ใส่เต็มรถกระบะไปเลยนะคะ เพื่อไปแก้บนที่วัดพังม่วงนะคะ แล้วเธอก็ได้จุดประทัดแก้บนจำนวน สองหมื่น นัดนะคะ เลขประทัดที่ปลิวหล่นมานะคะ นี่เลยนะคะ ตามนี้นะคะ แปดสามห้า กับ แปดเก้า นะคะ แปดสามห้า กับ แปดเก้า นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่คือเลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์ไปแก้บนท้าวเวสสุวรรณที่วัดผังม่วงนะคะ ท่านไหนมีคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆ อยากให้เรานำเสนอให้ก็ส่งมาได้ที่เพจ Facebook เป๊ะปังนะคะ นี่เลยนะคะ ตามนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดความเคลื่อนไหวก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามไว้นะคะ เราจะมีคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆนำเสนอท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ